ใครพร้อมเข้ามาก็เข้ามาเลย
Don't underestimate me.
เราจะไม่ท้อ เราจะไม่ท้อเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นแบตหมด ผมเสียบสายชาร์จไม่ทัน แล้วทีนี้มันก็ดับยาวเลยเพราะว่ามันต้องชาร์จให้เต็มก่อนมันถึงจะเปิดให้ ใช่ใช่แบตหมดแบตหมด มันดับยาวเลยคราวนี้ ก็เลยเปลี่ยนเกมซะเลย อันนั้นไว้สตรีมหน้าดิเพราะยังไงก็เล่นมาสี่สิบห้านาทีแล้ว อันนี้ต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงคงจะดี เพราะอันนี้มันเล่นแป๊บเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว สักสองสามตานี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้งัดหัวคุณคุณ อ๋อ อ๋อ อ๋อสุดยอด เบือ นอนเอาซะเลย ไม่โดนด้วยนะระเบิดอ่ะ เพื่อนทีมโดน
First blood.
ต่อยหัวกลมๆ ไอ้มัน Free Fire
Double kill.
ผมบอกนะ Free Fire เป็นเกมอะไรไม่รู้ที่แบบ คือยิงอ่ะ ลูกกระสุนมันไม่ตรงคืออะไรของมัน แล้วผมก็เกลียดมาก ไอ้ตอนที่หน้าจอมันค้างมันหมุนน่ะ
เลยเดี๋ยวมันชุบกัน
เพื่อนนายห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด ถ้าพูดคำหยาบ เตรียมตัวตายได้เลยเฮ้ย
เพื่อนมันขึ้นมาแล้วอยู่ตรงระเบียง
Double kill.
ขึ้นมาแล้วอยู่ตรงระเบียงเพื่อนมันอยู่ตรงระเบียง
ตายถ้ายิงมันยิงมัน
นั่นแหละระเบียง
เอาไม่ยิงมันอ่ะ ตาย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 เองอะ
ไอ้นายเล่นได้เหรอ ถึงห้าร้อยระยะใกล้อ่ะนายมันอยู่บนหลังคา
วางหลักเลย ตาย support นะมึงเนี่ย
นอนหมอบนี่
ตายตายเชื่อดิ โดนงอกไม่ตาย ตายกลางอากาศ
Triple kill.
โอ้โหตึงจริง กลางอากาศยังไม่รอด นี่สตรีมมาสอง มัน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 มาสามครั้งแล้วอ่ะ คือเปิดสตรีมหนึ่งสองสามเอง เปลี่ยนแบบโทรศัพท์มีหลายเครื่องเนาะ เดี๋ยวจะพูดอีก โทรศัพท์มันมีหลายเครื่องก็เลยเปลี่ยนเครื่องนะ โทรศัพท์อันนี้สองหมื่นอันนี้เอามาจากไหนไม่รู้ ก็เลยเปลี่ยนเกมเพราะเครื่องนี้ก็มีเกมนี้อยู่ อีกเครื่องหนึ่งก็มี Line Venture ที่ผมจะสตรีมในวันพรุ่งนี้ แล้วผมจะไม่ลงคลิปอีกยาว พรุ่งนี้ผมมีสอบ อีแฟนตา มาเร็วผมคิดนั่งชื่อแมว เอาแฟนตาตาย โอ้ มา ทำไมมันถึงชอบกดนอนเนี่ยเดี๋ยวปรับปรุงแป๊บ
First blood.
หวังว่าจะทัน
เพื่อนซ้ำเลย
ซ้ำ
ไอ้เพื่อนระวังทางขวาไอ้ทางซ้ายนะเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น ยังดีอยู่น้องเขาพูดเพราะอยู่นะ อย่างน้อยก็ไม่พวกทุเรศ
ไอ้เพื่อนลงลงจากบ้านเลยเดี๋ยวโดนหมอบีบตาย กระโดดลงไปหวังเลยว่าจะรอดอะเพื่อน มันจึงปังตายเลย
มันอยู่ไหนเพื่อน
นายมันอยู่ทางซ้ายนายชุดแดงข้างหลังตัวหนึ่ง ข้างหลังตรงรถอ่ะเห็นป่ะข้างหลังตรงรถมีตัวหนึ่งเมื่อกี้ เมื่อกี้เบอร์อะไรวะเห็น
ไม่เห็นอะไม่เห็นอะ
แล้วเมื่อกี้เบอร์สี่เห็นอยู่
เพื่อน
แน่มันอยู่กำแพงทางซ้ายอ่ะ ข้างนายทางกำแพงทางซ้าย
ได้ได้ได้ออกไป ออกมาดิ ออกมาดิ
ดึงหัวมาเลย
เพื่อนยิงล้มนะ
นายดึงหัวมาเลยที่เหลือ
Double kill.
เก็บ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 
Double kill.
สวย เราจะเล่นเป็นไก่หน่อย
เออเล่นไก่
เล่นเป็นไก่แล้ว
เอาเพื่อนเอาดีเซิร์ตมาแจกเฉย
เออ เป็นทดสอบกันได้
เอาปืนดีเซิร์ตปืนแดงนั่นน่ะนะของดีซะด้วย เพื่อนนะกดหยุดชีวิตเปลี่ยนนะ ไว้ไว้ไว้อาให้ให้
เพื่อนเราเราเพิ่งตัดผมมานะเราไม่ได้ใส่ใส่ตะมานะเพื่อน ชุดแดงเราเพิ่งตัดผมมาเห็นว่าหัวโล้นๆอ่ะ
เอาไปเพื่อน ไม่เอาอ่ะ
เป็นฝรั่งไปเลยตัดผมมาตัดผมมาไม่ได้ใส่หัวเรา
ไม่เอาไม่เอา เก็บลูกกระสุน
เลย
อ่า เพื่อนแย่งดีเซิร์ตเฉย
พระเออ
ดีเซิร์ตกับปืนโอกาสนะ
เป็นท่าเปิดตัว
โอเคสองอีกนัดเดียวตาย
โบลิ่งไม่ชอบกินไก่ส่วนโบลิ่งไม่ชอบกินไข่โบลิ่งระเบิดเต็มเลยนะโบลิ่งโบลิ่งโบลิ่ง ไอ้นายระวังระเบิดเต็มเลยระเบิดเต็มเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อุ้ยยิงยิงไอ้วอต
โทษทีโทษที
เฮ้ยมาข้ามมา
คุณคุณขอโทษเราขอโทษขอโทษ ระวังโบลิ่งข้างหลังนะโบลิ่ง
เออ ชุบชุบชุบเร็วเร็วเร็ว
First blood.
อุ้ยสวย
น่าจะแตก รอเป็นอายุโบลิ่งให้ดู พี่นะโบลิ่งเก็บไข่ ไม่มีไข่อะไรให้เก็บเลยมีแต่ไข่ยางมะตูม
เออ เออสามคน
Double kill.
อาตมาจะขึ้นไปไหมเนี่ย
สามคนล้มอ่ะไอเนี่ยตายเออตายเฉย
ไปตามมาแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยมานี่ เอ๊ะแม่สาวน้อยตายแล้ว ปีนเสาขึ้นไปกัดไข่คนสักทีนะ สักลูกสองลูกนะ ขอกัดไข่คนสักลูกสองลูก พอดีอาตมาหิว
เซนตามะนะ สกินเซนตามะมันหัวมันโล้นอ่ะ
หิวหิวหิว มันอยู่ตรงไหนอะเพื่อน
นี่เรื่องอย่างจริง ซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำ
Double kill.
เอา
Triple kill.
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อาตมาล่วง
ทันทันทัน เอามันชุบกันแล้วดึงกันแล้ว แตก ซ้ำซ้ำ พันยาไม่พันเมื่อกี้นอนนอนเลย หัวหัวเออ ไม่น่าโดนหมุนอีกแล้ว
ลงอยู่ข้างล่างหนูด้วย น่าจะอยู่ข้างล่าง เปิดทิปดูแป๊บเราต้องทำยังไงกับโหมดนี้ โบลิ่ง มันต้องใช้ปืนอันหนึ่งกับระเบิดอันหนึ่งไอ้วออัน
ดีครับเพิ่งกินข้าวเสร็จ ผมเปลี่ยนเกมแล้วเพราะว่าเครื่องเมื่อกี้แบตหมดเลยเปลี่ยนเครื่องใหม่
มากครับพี่สาว
แถมเครื่องนั้นเครื่อง
เงินหมดแล้ว
สองหมื่นกว่าบาท เครื่องนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ถึง
โบนัสยี่สิบ
ไม่ถึงหมื่นนะเนี่ยเครื่องนี้
โบนัส ตอนนี้เงินเราหมดแล้วอ่ะเพื่อนเน็ตเราหมดเน็ตเราหมด
เพิ่งกินข้าวเสร็จกลับมาแล้วผมเปลี่ยนเกมแล้วเป็น Free Fire แทน ซึ่ง ไม่โดนหรอก แบบเล่นข้างเล่นข้าง เออ เกือบตาย สูดยาเข้าไป จะได้มีพลัง กันไว้ก่อน โอ้มันเล่นหลังเนี่ยเลย เพื่อนเพื่อนสกัดไว้นะ เออ เออ แรง ยาหมด
กินข้าว
โอ้
บอกว่าเลิกเล่นเกมได้แล้ว
First blood. Double kill.
ไม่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  <laughs> ไม่เห็นผม มันไม่เห็น โอ้ ให้เอาจริงดิตาบอดกันเลยไง
ไม่เห็นเฉย
What?
ไม่มันวิ่งจริงหนึ่ง อย่ายิงมันอย่ายิงมัน บอกแล้วอย่ายิง
รวมรวมกันหน่อยรวมกันหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลงไป
ซอยอะไรล่ะสองพันสิบเก้าด้วยนะ ไอเปลี่ยนชื่อเป็นสองพันสิบสองหน่อย อู้มันเล่นข้างมันเล่น
ไป
อู้มันเล่นมันเล่นแล้ว เออเออขอบใจขอบใจ เออมันจะเปิดหน้าผม เนี่ยปีนขึ้นให้ได้
นั่นแหละ
ยิงไม่โดน
สองมาจาก
สวยสวยสวยแบบนี้ละสวย ระเบิดเออ ไม่ทันงั้นหัวก็ตายแล้ว
First blood.
อะไรเกิดขึ้น รีบตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ต้องรีบรีบตาย เดี๋ยวผมจะเล่นเกมเดียวก็พอนะ
เพื่อนมาช่วยทำช่วยช่วย
ตายเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ อู้ โอ้สุดยอดเลยเอาเอา ต้องดูเลย เออ ซ้ำทำไม เกลียดคุณซ้ำศพเด้ เกลียดคุณซ้ำศพ ผมไปแล้วนะครับ เออผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายผมจะพอแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า โอเคนะ
Don't underestimate me.
เต้นก่อนปิดสตรีม